สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของพี่เปิ้ลบุรีรัมย์นะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะนี่จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพี่เปิ้ลก็จะให้ชุดเต็มแล้วก็ชุดฟันธงนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาชุดเต็มก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ วิ่งบนให้ 9 กับ 5 ก็เข้า 9 นะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ชุดฟันธงนะคะ ชุดฟันธงให้ 70 ล่างนะคะ แต่ว่า 07 ก็ออกบนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสูตรของพี่เปิ้ลนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ แอดเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนะคะ คงจะรอคอยสูตรของพี่เปิ้ลอยู่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็ยังคงตามต่อนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่เปิ้ลนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เปิ้ลพร้อมกันเลยค่ะ ร้อนจังเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะพี่เปิ้ลว่างไหมคะพี่
ว่างพี่เออตอนนี้เรียนทำไมต้นไปทำหน้ามามันเจ็บหน้าไง ตอนนี้นอนพักอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะไปทำหน้ามา ไปทำหน้าใหม่มา
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่เปิ้ลโอ้ยอยากเห็นหน้าใหม่จังเลยพี่เปิ้ล
สวยกว่าเดิม อ๋อ ค่ะ นึกว่าลืมแล้ว
ไม่ลืมแอดยังไม่มีเวลาโทรหาค่ะพี่
ตอน เดี๋ยว
สะดวก
แล้วพี่ว่างแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้แอดว่างค่ะพี่
อ๋อ นอนเพิ่งตื่น ยังนอนอยู่
อ๋อ
เจ็บหน้า
เจ็บหน้าแล้วจะคุยได้ไหมเนาะพี่เปิ้ล
ฮะ
จะคุยได้ไหมคะเพราะว่าพี่เปิ้ลเจ็บหน้าอยู่อะ
อ๋อคุยได้ค่ะคุย
อ๋อ
คุยไม่ได้จริงจัง คุยเบา
โอ้ยพี่เปิ้ลนะสุดยอดจริงๆเนาะไปทำหน้าใหม่ ดีกว่าแอดเลยพี่เปิ้ลเนาะ
ทำ ทำทุกอย่างค่ะฉีดผิว
อ๋อค่ะค่ะ
ทำทุกอาทิตย์ฉีดผิวก็ทุกอาทิตย์
เดี๋ยวพอทำเสร็จพอแผลหายเดี๋ยวส่งมาให้แอดนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นหน้าปกสวยๆ
ค่ะคือหมอบอกว่าพักฟื้นเดือนหนึ่งวันที่8ก็หมอนัดอีกทีหนึ่งวันที่8สิ้นเดือน ต้องพักฟื้นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ไอ้สำหรับงวดที่ผ่านมาพี่เปิ้ลโชคดีเยอะไหมคะพี่
โอ้ย เปิ้ลขอโทษนะเปิ้ลบอกแล้วถ้าทำไมมันตัวเน้นมันจะไม่ออกชอบออกตัวกันตัวรองอ่ะ907ตรงๆเลยเปิ้ลก็ได้ประมาณก็เกือบแสนอ่ะ
โอ้พี่เปิ้ลได้907บอก เออ
907ก็ไม่ได้ให้ไปหรอกว่าเขาบอกว่าบอกว่าศูนย์ไม่มี แต่บางเพื่อนบอกว่าศูนย์มีอะไรอย่างนี้บอกว่าศูนย์ไม่มีเป็นสูตรเราก็บอกว่าสูตรเราเดินดีแล้วตัวเองก็มั่วซั่วไปหมดไปเชื่อคนนู้นคนนี้ไม่มั่นใจในตัวเอง
อ๋อแต่ อ๋อ
แล้วตัวเองก็ไปซื้อด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ไปซื้อ907อ่ะ ซื้อก่อนของจะออกแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
100 คูณ 100อ่ะ
โอ้ 907
เราโอ้โหไม่คิดว่ามันจะได้โอ้โหดีใจมากเลย
ได้ตรงๆเลยเนาะ
ไม่คิดว่าจะได้อย่างเนี้ย
แต่ว่าพี่เปิ้ลไม่ได้บอก FC เนาะ907นะ
ใช่ใช่ไม่ได้บอกคือว่ามันเน้นไอ้ตัวเน้นมันก็ไม่ออก
โอ้ยทำไม น่าเสียดายจังเนาะ
เนี่ยไอ้เพื่อนก็โทรมาด่าอยู่ไอ้มึงเน้นให้กูไม่ค่อยจะออกแล้วมึงให้ตัวกันตัวรองอ่ะ
อ๋อ
ให้ตัวกันตัวรองไป เขาก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมล่ะเขาคิดว่าตัวกันตัวรองนี่เขาคิดว่าไม่ออกไงพี่
ค่ะ ค่ะอ๋อ โชคดีอยู่คนเดียวเลยเนาะพี่เนาะ
เพื่อนบอกว่ารวยอยู่คนเดียวไม่ให้มึงรวยอยู่คนเดียวเลยนะมึงก็บอก
อ๋อ
ทำหน้าทำตาใหม่นะรวยอยู่คนเดียวบอก
ค่ะ แอดก็ถูกกินเรียบเลยค่ะงวดที่ผ่านมาไม่ถูกเลยค่ะ
โอ้ยเพื่อน เพื่อน เปิ้ลไปวิ่งนะไปวิ่ง5 กับ 9แล้วก็ให้เพื่อนไปเน้น5ก็มีเน้น9ก็มีโหเขาถูกเป็นแสนเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาถูกเลขที่กันอ่ะที่ไม่เห็นไหมเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนให้ไป2ชุดเห็นไหมข้างบนให้วิ่ง5 กับ 9ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็พอมันบอกว่าเน้น5ไงเพราะว่า5มาหลักสิบอ่ะ ที่ไหนได้
อ๋อ
9มาหลักร้อย
ค่ะ
5ประมาณซ้ำ0 กับ 7มาแทน
อืม ไม่เป็นไรพี่เปิ้ลงวดนี้เอาใหม่เนาะ
เดี๋ยว ว่าไม่เอา
ให้ FC ถูกด้วยสิคะพี่เปิ้ล
ฮะ
ให้ FC ถูกกับพี่เปิ้ลด้วยสิคะ
อ๋อก็นั่นสิ เนี่ยผมจะเน้นเป็นจะให้เลยที่เอาไหมสองตัวบนล่าง
ค่ะค่ะก็มาตามต่อเหมือนเดิมนั่นแหละพี่วันนี้ค่ะ
จ้า
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
มันไปตากแดดไม่ได้นะอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องออกไปไม่ได้เดี๋ยวผิวเสียเดี๋ยวหน้าเสีย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ต้นให้วิ่งบนนะ ให้วิ่งบนหนึ่ง
วิ่งบน
วิ่งบนหนึ่ง ให้หนึ่งตัวเดียวไปเลย
วิ่งบนหนึ่งตัวเดียวเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
สองตัวบนนะ
ค่ะ
16
ค่ะ
16ค่ะ
16ค่ะ
13
13โอ้แอดจัดลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วค่ะ13
ไม่ได้ไปเลย18 19ค่ะนี่บนนะ
หนึ่ง อ๋อหนึ่ง
บนกี่ชุดค่ะ
ค่ะ18แล้วก็19ค่ะ
เป็นจับสามตัวให้เลยนะ
ค่ะ
319
319
618
618
318
318
316
316เนาะ
ค่ะแล้วก็ให้ไปอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่ง196
196ค่ะพี่ พอจะเน้นให้ FC ได้ไหมคะพี่
อ่ะเน้นให้196นะ
สามตัวเน้น196นะคะ
ใช่เปิ้ลทำได้คู่โต๊ดอ่ะคู่โต๊ด96งวดนี้อ่ะพี่ละอองเน้นให้เปิ้ลด้วยนะไอ้สองตัวคู่โต๊ดอ่ะ
คู่โต
96อ่ะเน้นไปเลย96อ่ะ
คู่โต ค่ะสองตัว96เนาะ
ใช่ใช่เน้นไปเลย
อ๋อ คู่โต๊ดยังไงเนาะพี่เปิ้ล
มันไปแยกไง ไปแยกไง
อ๋อ
ลองเก้าอ่ะ บนอ่ะลองเก้าอ่ะ
บนรองเก้า
เก้า
ยังไงเนาะ
จะให้เน้นจะให้เน้นเป็นหนึ่งนะวิ่งบนหนึ่งนะ
ค่ะวิ่งบนก็หนึ่งค่ะเม็ดเดียวเนาะ
ลองเก้า
อ๋อ
บนหนึ่งตัวเดียว
วิ่งบนหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็รองเก้าเนาะตัวรองเก้า
ฟัน
ค่ะเน้นหนึ่งรองเก้านะคะ
ไอ้ ล่าง ล่างก็ต้องให้หนึ่งนะให้หนึ่งกับห้าให้1551เลย แล้วก็ไอ้3880นี่แค่นี้ค่ะสามชุดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอดจดแป๊บหนึ่งก่อนค่ะล่างมีวิ่งไหมคะล่าง
ข้างล่าง ล่างวิ่งหนึ่งเหมือนกันเด่นหนึ่ง
อ๋อล่างก็วิ่งหนึ่งเนาะจับคู่ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
51
51
8 80ให้3ชุดค่ะลองถ้าใครงบน้อย
51 80แล้วก็อะไรอีกคะ
83 83
83อ๋อค่ะ
ค่ะเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดค่ะเปิ้ลจะไม่ให้เลขเยอะไงคะจะไม่ให้เลขเยอะ
ค่ะค่ะ
FC ว่าอะไรคือว่าเข้าก็คือเข้าเต็มนะหลุดก็คือหลุดนะอย่าว่ากันนะคะ
ค่ะค่ะพี่เนาะ
ไม่ได้คิดด้วยปวดหัวปวดหัวแล้วก็เจ็บหน้าด้วยเจ็บปากเจ็บหน้า
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะเน้นตัวไหนเนาะค่ะพี่เปิ้ล
เน้น 15ที่เปิ้ลให้15หรือ51
51ค่ะ
เออนั่นแหละเน้นตัวนั้นแหละเน้น 51
เน้น เน้น51 15เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะและ
กลับด้วยแล้วกัน
ค่ะแล้วก็สองตัวบนค่ะเน้นตัวไหนคะสองตัวบนค่ะ
เปิ้ล 96 96
96อ๋อก็ที่แรกพี่เปิ้ลที่แรกพี่เปิ้ลใน
จ้า เน้นเลย3ตัว196เน้นไปเลย
สามตัวเน้น196แล้วก็สองตัวค่ะพี่สองตัวเน้นตัวไหนคะ เพราะ
สองตัวบนใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าพี่เปิ้ลให้มี16 13 18 19ค่ะ
18 18 16
อ๋อเน้น18 ใช่ไหม
เน้นสองชุดใช่18 16
18กับ16เนาะ
ค่ะตัวรองไอ้13 19ก็ที่เบาๆหน่อยตัวละ20 30ก็ว่าไป
ค่ะค่ะพี่
ค่ะค่ะ มันก็ซื้อเนี่ยก็ซื้อหมดแล้วซื้อในแอป
คะ
แต่เราต้องมันซื้อในแอปหมดแล้วทุกตัวเลข
อ๋อซื้อไว้หมดแล้วเนาะ
ต้นไม่ละออใช่แต่ยังต้นยังไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยแดดร้อนไง
อ๋อใช่แดดร้อนมากๆเลยพี่ออกไปไหนไม่ได้เลย
หมอก็ไม่ให้ ใช่หมอก็ไม่ให้ออกแดดไม่ให้ออกแดดเยอะเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวหน้ามันไอ้นั่นหน้ามันไม่เปื่อย
ค่ะค่ะพี่ งวดนี้ก็ยังคงมั่นใจเหมือนเดิมไหมคะพี่
ค่ะมั่นใจค่ะ
ค่ะค่ะ ให้พี่เปิ้ลอวยพรให้
ไปทุกวัน
FC เหมือนเช่นเคยค่ะพี่ขอให้ FC ถูกไปกับพี่เปิ้ลเนาะ
ขอให้พี่เปิ้ลขอให้มีเงินกินสงกรานต์กันนะคะให้เฮงๆรวยทุกคนขอให้มีเงินหมื่นเงินแสนเหมือนพี่เปิ้ลนะคะ
โอ้ยสาธุค่ะพี่เปิ้ล
รวย ค่ะ
ค่ะแอดก็ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ช่องละออง channel นะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่มากจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอให้หายไวๆนะคะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ